ปราสาทตาเมือนธม อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ปราสาทที่ตั้งอยู่บริเวณช่องตาเมือน ช่องเขาสำคัญของพนมดงรัก ซึ่งมีความต่างระดับจากที่ราบในฝั่งกัมพูชาประมาณ 100 เมตร ที่นี่คือช่องทางสัญจรติดต่อกันของผู้คนในยุคโบราณ และยังเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางราชมังคา สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ในฝั่งประเทศไทย ที่เชื่อมต่อมาจากฝั่งกัมพูชา และสามารถเดินทางต่อไปยังเมืองพิมายด้วยระยะทางที่ใกล้ที่สุดเมื่อเทียบกับการใช้ช่องเขาอื่นๆของพนมดงรัก ปราสาทตาเมือนธมสร้างขึ้นเมื่อราวพุทธศักราช 1500 ถึง 1600 เห็นได้จากศิลปกรรมแบบบาปวนที่ตัวปราสาท ภายในห้องคันพระคฤหะของปราสาทประธาน มีหินธรรมชาติรูปลักษณ์คล้ายอวัยวะเพศชาย เรียกว่าสวยัมภูลึง ซึ่งตามความเชื่อในศาสนาพราหมณ์ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง จากจารึกปราสาทตาเมือนธม 5 ที่พบที่นี่ เอ่ยถึงการถวายที่ดินและสิ่งของให้แก่พระกมรเตงชกตะศิวบาท ซึ่งอาจหมายถึงพระนามของสวยัมภูลึง ขณะที่นักวิชาการบางคนเห็นต่างไปว่า พระกมรเตงชกตะศิวบาทอาจหมายถึงรูปรอยพระบาทของพระศิวะ ซึ่งไม่ใช่สวยัมภูลึงตามที่เคยเข้าใจมา หลักฐานเก่าแก่ที่สุดที่พบที่นี่คือจารึกปราสาทตาเมือนธมหนึ่งเคยเขียนอยู่บนพื้นหินธรรมชาติภายในลานปราสาท แต่จากการสำรวจล่าสุดไม่พบจารึกดังกล่าวแล้ว จากสำเนาจารึกของกรมศิลปากรก่อนหน้านี้ทำให้เรารู้ว่าจารึกปราสาทตาเมือนธมหนึ่งเขียนด้วยอักษรหลังปัลลวะภาษาสันสกฤตกำหนดอายุได้ประมาณพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 14 มีเนื้อความเกี่ยวข้องกับความเชื่อในศาสนาพราหมณ์และการบูชาพระศิวะ นี่คือ